เวลาเราบอกว่าเฮ้ยเราเห็นคุณค่าในตัวเอง เราอยากเห็นคุณค่าในตัวเอง เราอยากจะมีคุณค่าในตัวเองเนี่ย คุณมองตัวเองเนี่ยข้อแรกลบหรือบวกก่อน ข้อสองคือคุณมีวิธีที่จะไปถึงสิ่งสิ่งนั้นไหมค่ะ ชอบตัวเองให้มากขึ้น ซึ่งนั่นอ่ะเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นเอง
Everyday Charisma.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Everyday Charisma ของเรานะคะ จะมาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นพื้นฐานมากคือมันเป็นพื้นฐานของคนที่อยากจะรักตัวเอง อยากจะพัฒนาตัวเองค่ะ นั่นคือคำว่าเห็นคุณค่าในตัวเอง เคยได้ยินป่ะ คนเราเนี่ยมันต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง คนเรามันต้องแบบรู้ว่าคุณค่าของเราคืออะไร วันนี้น้ำเลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องของคำว่าเห็นคุณค่าจังเลยอะว่าตกลงแล้วอะมันต้องเห็นยังไงอะแล้วตกลงคุณค่าเรามันคือแบบไหนอะแล้วไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยบางทีมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างมันเรียกว่าการเห็นคุณค่าหรือเปล่าเลยอยากจะชวนคุยกันนะคะมาค่ะเวลาที่เราบอกว่าเราเนี่ยต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองอื้อหือเป็นคำที่มันดูลึกลับมันดูยิ่งใหญ่เหลือเกินอ่ะเอาเป็นว่าเราต้องมาแปลกันก่อนนะเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะมันคือคำว่า self esteem ค่ะซึ่งใกล้ๆกับคำว่า self esteem เนี่ยมันก็คือคำว่า self confidence self confidence เนี่ยมันคือความมั่นใจในตัวเองส่วน self esteem เนี่ยคือการเห็นคุณค่าในตัวเองเราลองมาดูกันทีละคำนะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคำว่า self confidence หรือว่าความมั่นใจในตัวเองเนี่ยส่วนมากคนเราเนี่ยก็จะหมายถึงความสามารถนั้นๆของเราอย่างเช่นเอ้ยเราเนี่ยมั่นใจในการขายของเรามั่นใจในทักษะการพูดของเราเรามั่นใจในทักษะการเล่นกีตาร์พวกนี้ส่วนมากอะมันจะเป็นความมั่นใจทางเรื่องของทักษะมากกว่านะมันจะเห็นได้ชัดส่วนถ้าเกิดบอกว่าเป็น self esteem หรือว่าความเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเรื่องภายในอะมันคือความคิดที่เรามีต่อตัวเองซึ่งบางทีเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคนที่มี self confidence อะจะมี self esteem ด้วยนะเออเพราะว่าอันเนี้ยมันจะสังเกตยากกว่าค่ะมันคือความรู้สึกลึกๆของเราว่าเออเราเนี่ยมีมุมมองอย่างไรกับตัวเองนั่นเองซึ่งเวลาที่เราบอกว่าเออเนี่ยเราเนี่ยควรจะเห็นคุณค่าในตัวเองนะคุณค่าในตัวเองของเรามันเกิดตอนไหนค่ะคุณค่าในตัวเองของเราเนี่ยมันเกิดตั้งแต่เราเกิดนั่นแหละหลายคนนะคะสูญเสียคุณค่าของตัวเองไปอะระหว่างทางการใช้ชีวิตแต่น้ำอยากเริ่มต้นให้พวกเราอะลองลองนึกตามแบบนี้นะว่าถ้าเกิดว่าเราอะค่ะเปรียบเสมือนเป็นแบงค์พันสักแบงค์หนึ่งแน่พอเราเป็นเหมือนแบงค์พันปุ๊บแบงค์พันทุกคนอยากได้ปะทุกคนก็คืออยากได้ใช่ปะแล้วถ้าเกิดว่าเราอะเอาแบงค์พันไปขยำอะอ่ะเรายังอยากได้อยู่ปะ <laughs> ก็อยากนะเพราะว่าคลี่ออกมามันก็เหมือนเดิมแต่มันยับนะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าแบงค์พันอะมันเปื้อนโคลนอะเรายังอยากได้ปะ เออเราก็ยังอยากได้อยู่อะแล้วถ้าเกิดว่าแบงค์พันนั้นอะเราไปเข้าเครื่องซักผ้าค่ะออกมาแบบหืออย่างมาลอกมาแลกเลยเออเราก็จะรู้ว่าโอ้แบงค์พันมันไม่ใช่กระดาษถ้าเกิดว่ามันแห้งแล้วเนี่ยมันก็เอาไปใช้ได้หรือถ้าเกิดว่าแบงค์พันนะคะมันถูกฉีกครึ่งนึงเลยอะ เราอะยังเอาสามารถเอาไปแลกอะเพื่อเป็นแบงค์พันใหม่กลับมาได้เลยอะแบงค์ที่ถูกฉีกอะค่ะมันก็ยังเป็นแบงค์ที่มีคุณค่าอยู่เลยอะมันก็เหมือนกับชีวิตคนเรานะทุกคนที่เราอะค่ะมีคุณค่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ทีนี้ถามว่าแล้วมุมมองที่เรามีต่อตัวเองอะทำไมบางคนนะคะ self esteem หรือว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองอะมันถึงน้อยลงเรื่อยๆนะคะแล้วถามว่าเพราะอะไรค่ะทำไม self esteem เราบางคนหรือว่าเราไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวเองมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันมันมันเกิดขึ้นได้ยังไง คือเวลาเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอะค่ะเราต้องกลับมาเข้าใจความเป็นมนุษย์ของเราก่อนนะคะความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยมันคือการที่เราอะต้องการการเป็นที่รักค่ะทุกคนเออนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเวลาเราเกิดมามนุษย์อะเป็นสัตว์สังคมคำนี้เราเคยได้ยินอยู่แล้วเนอะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมค่ะเราต้องการการเป็นที่ยอมรับเราต้องการให้คนเนี่ยเขามารักเราเพราะฉะนั้นพอเรากระทำอะไรก็ตามหรือเราเริ่มมีพฤติกรรมอะไรก็ตามอะเราจะเริ่มแคร์แล้วว่าเอ้ยถ้าทำแบบนี้คนนั้นจะคิดยังไงทำแบบนั้นคนนั้นเขาจะคิดยังไงแล้วถ้าเกิดว่าเราทำผิดไปเขาจะรักเราไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นอย่างนั้นแล้วเขาจะโอเคกับเราหรือเปล่าพอเราเริ่มมีคำอะไรพวกนี้ค่ะเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออเราเนี่ยคุณค่าเราอ่ะเฮ้ยมันถูกลดทอนลงจากการที่เราอ่ะเอาคำบางคำอารมณ์บางอารมณ์อ่ะไปแขวนไว้กับคนอื่นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะเราเนี่ยเอาความรู้สึกเราอ่ะไปแขวนไว้กับใครอีกคนนึงที่ไม่ได้เป็นตัวเราอ่ะนั่นแหละมันจะทำให้เราอะค่ะเห็นคุณค่าในตัวเองน้อยลงเพราะอะไรคะเห็นว่าพอเราเอาอารมณ์ไปแขวนปุ๊บเราเห็นคุณค่าตัวเองน้อยลงเราก็จะเห็นคุณค่าในคนอื่นเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าถามว่าเออเราเห็นเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วมันเป็นยังไงอะคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันจะเป็นคนที่แบบเวลาตัดสินใจอะไรอะเขาตัดสินใจได้ด้วยตัวเองค่ะแล้วถามว่าเขาไม่มีปัญหาเหรอเขาก็มีปัญหาแหละแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เห็นคุณค่านะคะเขาจะรู้สึกว่าเขาจะสามารถฝ่าฟันแล้วก็แก้ปัญหาสิ่งนั้นอะไปได้เรื่อยๆโดยที่เขาจะเข้าใจความเทาๆของตัวเองค่ะเออ keyword คือคำนี้เลยนะเวลาที่เราบอกว่าเอ้ยเราอยากเห็นคุณค่าในตัวเองอะมันไม่ได้แปลว่าเราเห็นตัวเองแบบโหดีเลิศประเสริฐศรีเลิศปังอลังการไม่มีสิ่งไหนมาลบล้างแบบออร่าของเราได้มันไม่ใช่แต่มันคือความเข้าใจความเทาๆของเราว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราชอบสิ่งนี้เราก็ยอมรับว่าเราชอบสิ่งนี้อ่ะอย่างสมมติว่าน้ำชอบกินเอ่อผัดไทยแต่น้ำไม่ชอบกินกะเพราแต่ถ้าเกิดว่าน้ำไปอยู่ในกลุ่มของคนที่ชอบกินกะเพราคนรอบตัวชอบกินกะเพราแล้วน้ำแบบเออเออเราชอบกินกะเพราเหมือนเธอก็ได้อะแล้วเราก็ก้มเกลือฝืนกินกะเพราเข้าไปอะอันนี้มันก็คือเราจะเริ่มรู้สึกว่าโอเคเราเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแต่เราอาจจะเริ่มไม่ไม่เคารพหรือว่าเราเริ่มที่จะไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวเองละเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเออแบบเออเราทำตามเขาก็ได้ไอ้ครั้งสองครั้งไม่เป็นไรนะแต่การที่คุณแบบยอมที่จะสูญเสียตัวตนนั้นไปเลยอ่ะอันเนี้ยคืออีกเรื่องนึงเลยนะคะเพราะฉะนั้นสมมติว่าเออคุณก็แค่บอกว่าโอเคเราไม่ได้ชอบกะเพราอ่ะเรากินได้นะแต่ว่าถ้าให้เลือกอ่ะเราขอเลือกกินผัดไทยหรือว่าเลือกกินแบบต้มยำได้ไหมคือเหมือนเราอะค่ะรู้ว่าเราอะชอบอะไรแล้วก็รู้ว่าเราไม่ชอบอะไร แล้วคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะเขาจะค่อนข้างปรับตัวแล้วก็ยืดหยุ่นว่าโอเคแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้เออแล้วมันจะหาทางออกทางไหนเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะดีลกับปัญหานั้นอะแล้วก็อยู่ท่ามกลางสภาวะแห่งความกดดันอะได้น้ำอะเคยไปที่ Bitkub เนี่ยคุยเคยคุยกับคุณท็อปจิรายุพูดนะว่าคนนี้เป็นคนที่แบบเป็นคนแห่งเป็นบุคคลแห่งยุคคนหนึ่งเลยอะเวลาเจอคุณท็อปเนี่ยนอกจากเรื่องของเรื่องของบิตคอยน์เรื่องของแบบอ่าธุรกิจแรงต่างอะคนชอบถามคุณท็อปเรื่องอะไรรู้ป่ะชอบถามคุณท็อปว่าเวลาท้อหรือเวลาเหนื่อยทำยังไงเออ เพราะว่าแบบเป็นคนหนึ่งคนที่แบบนะว่าทำงานหนักเป็นอันดับต้นๆของคนที่แบบหลายๆคนรู้จักเลยอะเขาก็บอกว่าเขาก็ทำหน้านิ่งๆนะคะแล้วคุณท็อปก็บอกว่าก็ ก็ถ้าเหนื่อยเออจริงๆผมก็ท้อทุกวันนะครับเขาตอบนี้เลยอะจริงๆผมก็ท้อทุกวันนะครับเออแต่ว่าเวลาเหนื่อยหรือเวลาท้อเนี่ย พักแป๊บเดียวมันก็หายนอนหลับตื่นมามันก็ดีขึ้นถ้าหิวก็ไปหาอะไรกินแล้วก็ทำในสิ่งที่ต้องทำก็ก็รับมือต่อไปเขาบอกว่าเขาอะเหมือน เติบโตมาจากความแบบล้มเหลวทั้งนั้นเลยเพราะเขาไม่ได้มีไกด์เขาไม่ได้มีคนที่คอยมาบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันจะเป็นยังไงเพราะว่าในธุรกิจที่เขาทำอ่ะเขาก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆแล้วมันไม่มีใครมาบอกเขาแล้วเขาเรียนรู้จากการท้อจากความล้มเหลวตลอดเลย เขาก็เลยก็ทำไปเรื่อยๆจนใจเขาอ่ะมันนิ่งกับสถานการณ์นั้นไปเลยโดยที่เขาไม่ได้มาคิดว่าเฮ้ยโหดราม่ามันถาโถมละตอนนี้แบบสิ่งที่ฉันเลือกจะเป็นยังไงคุณค่าในตัวฉันมันจะลดลงไหมแล้วฉันจะทำได้ไหมเขาเหมือนเขาไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยค่ะเขาแค่รู้สึกว่าโอเคงั้นเราจะทำยังไงให้เราทำตามเป้าหมายของเราอ่ะให้มันให้มันโอเคให้มันสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเองนะหรือการที่เรามีคุณค่าในตัวเองอ่ะเราอ่ะจะเป็นคนที่ตัดสินคนอื่นน้อยลงค่ะเราอ่ะจะมองว่าโอเคเรามีข้อดีนะเรามีข้อไม่ดีนะแต่เราอ่ะจะไม่ค่อยไปตัดสินคนอื่นแล้วก็ไปมองคนอื่นว่าเอ้ยคนนี้เขาเป็นแบบนั้นเขาเป็นแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าโอเคเราก็มีคุณค่าของเราแล้วเขาก็มีคุณค่าของเขาการที่เราแบบเฮ้ยไปไปมองคนนั้นว่าคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงหรือว่ามัวแต่ไปวิจารณ์ชาวบ้านชาวเมืองเขาอ่ะอันเนี้ยมันอาจจะเริ่มสะท้อนว่าตัวเราเองอ่ะก็มองว่าตัวเองอ่ะไม่ได้มีความมั่นคงทางอารมณ์หรือว่าไม่ได้เป็นคนที่อยู่กับตัวเองอ่ะได้ดีขนาดนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากจะลองเช็คดูว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะเป็นคนแบบไหนหรือว่าเอ้ยเราเห็นคุณค่าในตัวเองยังไงนะน้ำมี Workshop สนุกๆมาให้นะสำหรับคนที่ฟังอยู่นะคะลองคิดตามไปได้เลยนะอันแรกค่ะให้ลองคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนค่ะตัวเราเองเนี่ยเป็นคนแบบไหนอันนี้เรียกว่า real self นะคะตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบไหนลองคิดมาสัก สามถึงห้า ข้อก็ได้ค่ะเออเป็นมุมไหนก็ได้นะเอาที่แบบคุณแบบ pop up ขึ้นมาเร็วๆเลยอะถ้าเกิดว่าใครนะพิมพ์ใส่มือถือได้ก็ลองพิมพ์ใส่นะหรือว่าใครที่แบบตอนนี้มีกระดงกระดาษกับปากกาเนี่ยลองมาทำได้นะนี่เป็น Workshop สนุกๆอยากให้ลองทำกันนะคะ real self ค่ะคุณเห็นตัวเองนี่แหละแล้วก็ เออ ฉันเนี่ยเป็นคนแบบไหนอะลองเขียนมาค่ะ มุมไหนก็ได้สักห้าข้อนะ สามถึงห้าข้อนะ เรื่องที่สองค่ะนะคะ หัวข้อที่สองค่ะ ให้คุณลองเขียนว่าแล้ว ideal self หรือว่าตัวตนที่ฉันอยากจะเป็นเนี่ย มันเป็นแบบไหนอะเออ อันแรกคือ real self อ่ะ เราเป็นแบบไหนอ่ะ อันที่สองคือ ideal self คือแล้วเราเนี่ยอยากจะเป็นคนแบบไหน คือคนที่แบบในอุดมคติอ่ะอยากเป็นคนแบบนี้ อยากเป็นคนแบบสงบเยือกเย็นจริงใจมีสมาธิมุ่งมั่นเป็นคนออคิดดีทำดีนำประชาธิปไตยออซื่อสัตย์ประหยัดอดทนอ่ะลองดูนะคะ อยากเป็นคนแบบไหน ตรงต่อเวลาเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงทำจนสำเร็จมีเป้าหมายการไปปล่อยพูดไปเรื่อยๆนะเผื่อว่าเราจะคิดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นตามที่น้ำพูด ก็ถือว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบนั้นแล้วกันอ่ะนะคะประมาณ สามถึงห้า ข้อเหมือนกันอ่ะข้อที่สามอ่ะข้อที่สามนะคะแบบฝึกที่สามอ่ะที่ให้ให้ลองคิดดูนะ ก็คือถ้าเกิดว่าให้คะแนนความชอบของตัวเอง จากหนึ่งถึงสิบค่ะ จากหนึ่งนะถึงสิบนะหนึ่งคือน้อยที่สุดค่ะสิบคือมากที่สุด คุณให้คะแนนความชอบตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่คะอ่าซึ่งต้องบอกก่อนนะ ถ้าบางคนอยู่กับแฟนอยู่กับเพื่อนตอนนี้นะคะ คะแนนเราอะถึงตัวเลขเท่ากันอะแต่มันไม่เท่ากันนะ เราจะไม่เอาคะแนนตรงนี้เอาไปเปรียบเทียบกับใครนะคะอ่ะลองคิดดูนะคะ อาจจะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้หมดได้หมดอ่าโอเค ไอ้คะแนนความชอบตัวเองเนี่ยจริงๆอ่ะมันคือคะแนนของความของเหตุการณ์เห็นคุณค่าหรือว่าของ self esteem นั่นแหละว่าคุณเนี่ยเอ่อชอบตัวเองอยู่ที่กี่คะแนน มันแปลเป็นแบบคุณให้ความเคารพตัวเองอยู่ที่กี่คะแนนอะแต่แปลง่ายๆคือชอบตัวเองอะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะมาดูยังไงนะคะ เขาบอกว่าคนที่มองตัวตนของตัวเองจริงๆอะคือ real self เนี่ยแล้วก็ ideal self อะค่ะไม่ต่างกันมาก อย่างสมมุติว่าคุณบอกว่าเออเนี่ยคุณเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนใจเย็นนะคะแล้ว ideal self คือคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเป็นคนสงบ แล้วก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาไปได้อย่างชิลๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับใจเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสองข้างเนี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องคล้ายๆกัน หรือว่ามีเส้นทางอะในการที่จะทำ real self ให้ไปถึง ideal self อะคุณอะมีแนวโน้มจะชอบตัวเองมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณอะเขียนตัวเองว่า real self คือคุณเป็นคนขี้เกียจ เป็นคนนอนตื่นสายไอทำกินหมิ่นเงินน้อยคอยวาสนาอย่างเงี้ย แต่คุณเขียน ideal self ว่าฉันต้องเป็นคนที่แบบมีเป้าหมายยิ่งใหญ่ เป็นแบบเป็นคนรวยคนแรกของตระกูลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าสองข้างเนี้ย มันโคตรโคตรจะต่างกันเลยอะคุณอะจะเป็นคนที่มีแนวโน้มชอบตัวเองน้อย หรือว่าตัวเลขที่คุณให้สกอร์ตัวเองอะมันจะน้อยค่ะ ลองดูว่าจริงไหมนะคะเพราะว่าเวลาที่เราชอบตัวเองอะนั่นแปลว่าเราอะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นใคร แล้วเราเนี่ยจะปรับปรุงตัวเองได้ยังไงค่ะ นั่นน่ะมันจะทำให้เราเนี่ยมี self-esteem หรือว่ามีการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยที่มันดีขึ้นที่มันมากขึ้นหรือที่มันชัดขึ้น น้ำมีอีกหนึ่งประเด็นนะสำหรับไอ้ Workshop ง่ายๆเนี่ยนะคะก็คือถ้าเกิดว่าใน real self หรือว่าการที่คุณมองตัวเองว่าอย่างไรเนี่ยลองไปพิจารณาดูว่าสามข้อห้าข้อที่คุณเขียนน่ะหรือถ้าเกิดใครเขียนไม่ทันนึกในหัวเนี่ยนะคุณคิดเป็นข้อดีก่อนหรือข้อเสียก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณน่ะคิดถึงข้อเสียก่อนเลยนั่นแสดงว่าวิธีคิดที่คุณมีต่อตัวเองอ่ะคุณมองตัวเองลบโดยอัตโนมัตินะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณขึ้นมาก่อนเลยว่าอ้าวฉันร่าเริงอ้าวฉันจริงใจอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นข้อดีก่อนนั่นแสดงว่ามุมมองที่คุณมีต่อตัวเองอ่ะไอ้ยะเริ่ม positive ซึ่งนั่นอ่ะเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นเองอ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะก็คือถ้าเกิดว่าไอ้ตัวคะแนนของคุณเนี่ยถ้าวันนี้มันเป็นเลขที่เท่าไหร่เนี่ยมันไม่สำคัญนะแต่มันสำคัญที่ว่าวันนี้เราได้เริ่มเห็นแล้วว่าเราชอบตัวเองแค่ไหนในวันต่อๆไปค่ะให้คุณค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดหลายๆคนค่ะอยากจะเพิ่มการเห็นคุณค่าในตัวเองจากการที่แบบวันนี้ฉันรู้สึกแย่จังเลยอะแต่พรุ่งนี้ฉันจะแบบหูยกลายเป็นแบบซูเปอร์แมนวันเดอร์วูแมนอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนแต่ว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มอะทีละนิดทีละนิดสมมติวันนี้คุณให้คะแนนตัวเองเจ็ดอะกลางๆนะกลางๆคุณให้คะแนนตัวเองเจ็ดเต็มสิบใช่ป่ะพรุ่งนี้คุณอาจจะทำอะไรบางอย่างค่ะที่แบบเอออย่างสมมติคุณบอกว่าคุณอยากจะทำอะไรให้มันถึงเป้าหมายในแต่ละวันคุณบอกคุณอยากอ่านหนังสืออะพรุ่งนี้คุณก็แค่อ่านหนังสือสักหน้านึงหรือทำตามคำที่คุณพูดอะค่ะพอทำตามปุ๊บคุณอาจจะชอบตัวเองขึ้นมาเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง อีกวันนึงเป็น เจ็ดจุดสอง อีกวันนึงเป็น เจ็ดจุดสาม แบบเนี้ยแล้วคุณค่าที่คุณมองตัวเองหรือความรู้สึกที่คุณมีต่อตัวเองอะมันก็จะค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดแบบเนี้ยค่ะนับว่า Workshop เนี้ยเป็น Workshop ที่มันได้สะท้อนตัวเองมากๆเลยนะเราอาจจะลองเอากลับไปคิดกับเราดีๆก็ได้หรือว่าลองเอากลับไปทำกับเพื่อนๆก็ได้ว่าเออเวลาเราบอกว่าเฮ้ยเราเห็นคุณค่าในตัวเองเราอยากเห็นคุณค่าในตัวเองเราอยากจะมีคุณค่าในตัวเองเนี่ยคุณมองตัวเองเนี่ยข้อแรกลบหรือบวกก่อนข้อสองคือแล้ว ideal self อ่ะคุณมีวิธีที่จะไปถึงสิ่งสิ่งนั้นไหมค่ะอ่าและเทคนิคสุดท้ายนะคะที่น้ำอยากจะเอามาฝากกันเนอะก็คือให้เราอ่ะลองทำ gratitude journal ค่ะ gratitude คือการขอบคุณ journal ก็คือการที่แบบเราบันทึกลงไปอะค่ะ gratitude journal คือการบันทึกคุณค่าหรือว่าบันทึกสิ่งดีๆอะที่เราได้ไปเจอในแต่ละวันเพื่อแสดงความขอบคุณว่าเราเนี่ยได้เห็นสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าพอเราเห็นสิ่งดีอะค่ะมันก็เป็นสิ่งสิ่งที่เราเข้าใจได้อะคือถ้าเราเห็นสิ่งที่ดีอะเราก็จะคิดดีแล้ว energy หรือว่าพลังงานของเรามันก็จะดีเราก็จะโฟกัสแต่สิ่งดีๆเราก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่มันเป็นเชิง positive น้ำเชื่อว่าเวลาที่เราอะได้ยินคำว่า gratitude journal หรือว่าเฮ้ยให้เขียนขอบคุณอย่างเงี้ยค่ะคนเรามักจะบอกว่าอะไรให้เขียนขอบคุณวันละสามข้อใช่ให้เขียนขอบคุณวันละสามข้อสักต่อเนื่องกันยี่สิบเอ็ดวันต่อเนื่องกันเดือนนึง แต่ถ้าคุณค่ะอยากที่จะเพิ่มการเห็นคุณค่าในตัวเองนะนำแนะนำให้คุณอ่ะเขียนสิบข้อค่ะอืมเรื่องนี้มีด็อกเตอร์นะคะที่เขาทำเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของภาวะผู้นำเชิงบวกเนี่ยบอกเอาไว้บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณน่ะอยากที่จะเริ่มพัฒนาตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองนะให้ทำ gratitude journal สิบข้อเพราะอะไรรู้ว่าเพราะถ้าเกิดว่าสามข้อเนี่ยคุณมักจะเขียนเรื่องใหญ่ๆในวันนั้นค่ะอย่างเช่นโอ้ยวันนี้แบบโชคดีได้งานใหม่วันนี้โอ้เงินเดือนออกโอ้วันนี้เป็นวันหวยออกแล้วถูกเลขท้ายสองตัวอะไรเงี้ยบอกว่าคุณมักจะเขียนเรื่องใหญ่ๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ให้คุณเขียนสิบข้อต่อวันไอ้ข้อที่ประมาณแบบหก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะคุณจะเขียนเรื่องที่มันเล็กๆเล็กๆลงไปจนกระทั่งคุณอ่ะเขียนขอบคุณหรือเห็นคุณค่าค่ะในสิ่งที่มันไม่มีชีวิตด้วยซ้ำอ่ะหรืออย่างเช่นเฮ้ยวันนี้ได้ที่จอดรถเอ่อมาทำงานเร็วแล้วชมว่าเรามาทำงานเร็วอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วมันจะทำให้จิตใจคุณอะละเอียดขึ้นพอจิตใจคุณละเอียดขึ้นปุ๊บเวลาที่เรามองบวกอะเราจะมองบวกได้ง่ายขึ้นการเห็นคุณค่าหรือว่าการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีคุณค่าค่ะมันก็จะเกิดได้ง่ายขึ้นเวลาที่มุมมองของเราอ่ะมันเป็นมุมมองเชิง positive นะคะลองดูค่ะนะมาอยากให้ทุกคนนะเป็นคนที่รู้ว่ามุมเทาๆของตัวเองคืออะไรแต่ในขณะเดียวกันน่ะก็เห็นคุณค่าว่าแล้วเราอ่ะจะพัฒนาตัวเองไปทางไหนบ้างชอบตัวเองให้มากขึ้นทีละทีละทุกวันมันจะทำให้เราอะค่ะเปล่งประกายจากภายในแล้ว Everyday Charisma เนี่ยมันก็จะเกิดจากตรงนี้นี่แหละการเห็นคุณค่าในตัวเองเอาไว้ว่ามันไม่ได้สร้างยากเริ่มจากการเข้าใจตัวเองก่อนรักตัวเองมากๆนะคะทุกคน